พี่น้องประชาชน พี่น้องสื่อมวลชนที่เคารพรักทุกท่าน บัดนี้เป็นที่ประจักษ์อย่างชัดเจนว่า นายกรัฐมนตรีเป็นฝ่ายตรงกันข้ามกับคนไทยและประเทศไทย นายกรัฐมนตรีเป็นคนของฝ่ายตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นเรื่องราวทั้งหมดที่เดินมาถึงบัดนี้นั้น เราไม่สามารถที่จะให้นายกรัฐมนตรีคนนี้บริหารประเทศไทยต่อไปแม้แต่เพียงวันเดียว พรรคการเมืองใดเมื่อฟังคลิปการพูดระหว่างสมเด็จฮุนเซนกับคุณแพทองธาร แล้วยังต้องการจะร่วมรัฐบาลกันต่อ คุณนี่เลยคำว่าพายเรือให้โจรนั่งไปแล้ว คุณกำลังร่วมกันพายเรือไปขายชาติพายเรือไปทรยศชาติต่างหากผมไม่เคยเจอนายกรัฐมนตรีของประเทศไหนที่ตัดหัวแม่ทัพของตัวเองส่งบรรณาการให้กับประเทศกัมพูชาเหมือนกับนายกรัฐมนตรีคนนี้วันนี้เราอย่าติดกับว่ากัมพูชาเขาเสี้ยมให้คนไทยแตกแยกแต่คนไทยต้องสามัคคีเพื่อจัดการคนไทยที่ทรยศและขายชาติก่อนแล้วจึงมาสามัคคีกันวันนี้พยายามอธิบายว่ากัมพูชาต้องการอะไรไทยไม่ต้องทำอย่างนั้นผมบอกกับพี่น้องว่าตรรกะวิบัติสิ่งที่เราทำไม่ใช่ทำตามกัมพูชาแต่เราไม่อาจที่จะรับได้เราทำตามหัวใจของคนไทยต่างหากกลายเป็นว่าความผิดทั้งหมดเกิดจากคลิปหลุดเกิดจากการบันทึกเทปขณะสนทนาข้อเท็จจริงก็คือว่าไม่ว่าใช้โทรศัพท์ส่วนตัวสนทนาเรื่องประเทศชาติคุณไม่มีสิทธิ์พูดด้อยค่าแม่ทัพที่เขาไปรบแทนคนไทยด้วยลักษณะแบบนี้ถ้าคลิปไม่หลุดพูดได้ถ้าคลิปไม่หลุดยังไม่เป็นภัยความมั่นคงใช่ไหม เพราะฉะนั้น คุณใช้โทรศัพท์ส่วนตัว พอมีเรื่องคุณใช้กระทรวงการต่างประเทศ ใช้กองทัพ ผ่านมาเกือบเดือนไม่เคยไปที่ช่องบกวันนี้ไปแล้ว มีเรื่องจวนตัว คว้าเสื้อเหลืองใส่ทันที เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับผมจึงบอกกับพี่น้องว่า เราเองมีภาระหน้าที่ เรื่องการปกป้องอธิปไตยของชาติ ที่ผ่านมาเราเห็นว่า กัมพูชาเขาวางยุทธศาสตร์ในการต่อสู้ ในแต่ละกระบวนการ ประชาชนนี่เท่าทัน กองทัพนี่เท่าทัน รัฐบาลนอกจากหน่อมแนมแล้วเนี่ยนะครับยังโง่อีกต่างหาก มันสะท้อนให้เห็นว่าพฤติกรรมที่ผ่านมานั้น มันถูกออกไปเสร็จบนคลิปนั้น ตั้งแต่มีเรื่องที่อุบลราชธานี โน่นเนี่ยไปตรวจงานเมืองกาญจนบุรี ไปสุรินทร์พูดเรื่องการเปิดปิดด่านเวลาไม่ตรงกัน คำตอบอยู่ในคลิปนั้นทั้งหมด มีอะไรให้บอกนะครับมีอะไรให้บอก ผมบอกกับพี่น้องว่า สถานการณ์ณขนาดนี้เนี่ย พรรคการเมืองพรรคร่วม อาจจะต่อรองในวันที่พรรคเพื่อไทยอ่อนแอที่สุดขอเพิ่มกระทรวง แต่คุณต้องรู้ว่าอย่างหนึ่งว่ามันไม่ได้อยู่ที่เสียง ทักษิณชินวัตร377คนยังอยู่ไม่ได้ คุณจะอยู่ได้ยังไง ส่วนพรรครวมไทยสร้างชาติ ข่าวทั่วไปว่า จะไปนะครับแจ้งให้นายกรัฐมนตรีลาออกถ้าไม่ลาออกจะถอนตัว ฟังผมดีๆนะครับ ถ้าไม่เป็นไปตามนั้น คุณมาอย่างไร คนไทยเชื่อกับคุณอย่างไร ในรวมไทยสร้างชาติเนี่ยนะครับไม่ต้อง36เสียงหรอก18เสียงซีกพีรพันธ์ ถอนตัวออกมาไอ้พวกนี้ก็เป็นรัฐบาลเสียงข้างน้อยไปต่อไปไม่ได้อยู่แล้ว ดังนั้นผมเรียนกับพี่น้องว่า เรามีท่านะครับมีหน้าที่ในการดูว่า ใครอยู่ในเรือลำนั้นบ้าง เมื่อคุณพายเรือ พาชาติไปขาย ประชาชนมีหน้าที่จมเรือนี้ครับพี่น้องที่รักทั้งหลาย ดังนั้น ขออนุญาตนัดเบื้องต้นกันก่อน กัมพูชานัดรวมสำแดงพลังของแผ่นดิน เพื่อปกป้องอธิปไตยของกัมพูชา นำโดยนายพลฮุนมานีรองนายกรัฐมนตรีน้องของฮุนมาเน็ต คนกัมพูชามีประชากรอยู่ 17 ล้าน เขารวมได้ 150,000 คน คนไทยมีประชากร เกือบ 70 ล้าน ขอนัดหมายเบื้องต้นขออนุญาตอาจารย์ปาเทศขออนุญาตทุกคนด้วย วันเสาร์ที่ 28 มิถุนายน เวลา 4 โมงเย็นถึง 3 ทุ่ม พร้อมกันเนี่ยนะครับไม่ให้อับอายกัมพูชาณอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิขอเชิญพี่น้องคนไทยทั้งแผ่นดินกราบขอบพระคุณมากครับ